รู้หรือไม่คะว่าปริมาณข้อมูลที่ถูกสร้างขึ้นทั่วโลกในแต่ละวันมีมูลค่ามหาศาลขนาดไหน แล้วข้อมูลเหล่านี้ถูกจัดเก็บและจัดการอย่างไร วันนี้ CBRE Thailand Podcast ดิฉันพราวพราวฟ้ายุประพัฒน์จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับคำว่าบ้านของข้อมูลนะคะ หรือที่เราเรียกกันอีกชื่อว่า Data Center นั่นเองค่ะ หนึ่งในทรัพย์สินที่กำลังมาแรงในยุคดิจิตอลนี้นะคะ แล้วอะไรเนี่ยคือปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังการเติบโตนี้ Data Center เนี่ยมีกี่ประเภท มีกี่ tier วันนี้ขอยินดีต้อนรับพี่พึ่งนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อพึ่งนะคะ เพ็ญธิดาศรีสว่างค่ะ หัวหน้าทีมประเมิน CBRE ประเทศไทยค่ะ
ค่ะพี่พึ่งช่วงนี้เนี่ยเรามักจะได้ยินคำว่า Data Center อยู่บ่อยครั้งมากเลยเนาะ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย Data Center มันคืออะไร มันมี definition ของมันไหมคะ
ค่ะ
อืม
Data Center เนี่ย ถ้าเราแปลตรงตัวเลยนะคะ มันคือศูนย์ข้อมูลนะคะแต่ว่าถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายมาอีกนิดนึงเนี่ย
อืม
ก็คือเป็นสถานที่หรือว่าอาคารนะคะ เพื่อจัดเก็บหรือว่ารองรับพวกฮาร์ดแวร์ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่นะคะ
อืม อืม
ซึ่งในการจัดเก็บข้อมูลก็คือจะเน้นเก็บข้อมูลที่เป็นข้อมูลดิจิทัลนะคะ
อืม
ยิ่งบริษัทหรือองค์กรที่มีขนาดใหญ่มากเท่าไหร่เนี่ย ข้อมูลที่เป็นข้อมูลดิจิทัลเนี่ยก็คือจะมีขนาดมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งทุกวันนี้อาวุธที่สำคัญที่ใช้ต่อสู้กันในโลกธุรกิจเนี่ยก็คือข้อมูลถูกไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้น Data Center เนี่ยก็เลยมีความสำคัญในธุรกิจปัจจุบันมากๆเลยค่ะ
อืม อืมเข้าใจได้เลยค่ะเอ่อแล้วพาวเองเนี่ยก็เข้าใจว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเองก็เป็นหนึ่งใน location เนาะเรียกว่าเป็น strategic location หนึ่งใน
ค่ะ
ทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่นานาชาติเนี่ยให้ความสนใจที่จะมาลงทุน ไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งตะวันตกที่ตามข่าวเราได้ยินกันมาเนี่ยก็จะเป็น เอ ดับเบิลยู เอส ของ Amazon เนาะแล้วก็มี Google มี Microsoft เนี่ยพี่พึ่งมีมุมมองไงบ้างคะว่าทำไมนักธุรกิจหรือว่าธุรกิจ Data Center จากนานาชาติเนี่ยเลือกประเทศไทยเราเนี่ยที่จะเป็นประเทศในการมาลงทุน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต้องย้อนไปนิดนึงค่ะพราวว่าประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะคะ
อืม
จากสิงคโปร์ค่ะ Data Center Operator เนี่ยจะเป็นเจ้าแรกที่มาลงทุนในเมืองไทย
อืม
แต่ถามว่า why ที่เขามา why Thailand นะคะจริงๆพี่มองว่าน่าจะมี
อืม
ห้า ปัจจัยหลักค่ะที่เขาเลือกลงทุนในประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ทั้งในแง่ของสิงคโปร์เองหรือว่าหลากหลายประเทศเองนะคะ
อืม
เรื่องแรกค่ะน่าจะเป็นในเรื่องของทำเลนะคะที่ตั้ง geography คือต้องมองในในในรูปแบบของแผนที่นะคะ
อืม
Thailand เนี่ยจะเป็น center เป็น hub เลยนะคะ connecting hub ในกับประเทศเพื่อนบ้านหลายๆหลายๆประเทศในภูมิภาคเดียวกันนี้นะคะ
อืม อ่ะ
อันที่สองค่ะก็คือจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยนะคะ
อืม
เพราะว่าอย่างรัฐบาลเองเนี่ยก็คือมีส่วนสนับสนุนนะคะ เราประเทศไทยเรามีการ launch กฎหมาย พี ดี พี เอ นะคะเรามีเอ่อ
อืม
Cyber Security Act ค่ะ เพื่อที่จะได้
อืม
นักลงทุนในการมาลงทุนในเรื่องการจัดเก็บข้อมูลเนี่ย
อืม
เอ่อ Cyber Security เนี่ยการรักษาความปลอดภัยข้อมูลของลูกค้าเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานค่ะ Data Center เองเนี่ยการจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ย Infrastructure ที่ใช้หลักๆแล้วมันคือพลังงาน มันคือไฟฟ้า
อืม
เราต้องยอมรับว่าไฟฟ้าเนี่ยค่ะถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยไทยแลนด์เนี่ยมีความมั่นคงมีเสถียรภาพค่อนข้างสูง
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีศักยภาพในการเป็นพลังงานทางเลือกหรือว่าพลังงานสะอาด
อืม
โซลาร์ฟาร์มโซลาร์เซลล์
อา อืม
พลังงานลมนะคะซึ่งตรงนี้เรามีความพร้อมในการที่ที่จะใช้ตัว
อืม
infrastructure ตรงนี้ค่ะมาการ support ในการพัฒนา
อืม
Data Center นะคะถัดมาค่ะคือในมุมของ
อืม
demand
อืม
อ่ะ Data Center demand อาจจะเข้าใจยากนิดนึง พี่ให้ตัวอย่างอย่างนี้อ่ะ background basic ก่อน
ค่ะ
เราอาจจะได้ยินคำว่า paperless office
อา
สมัยก่อนเราเก็บข้อมูลเป็นแฟ้ม เป็น hard copy ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้เราสแกนทุกอย่าง เก็บข้อมูลใส่
อืม
cloud ไว้
อืมจริงค่ะ
นะคะแล้วก็ co-working space
อืม
อ่ะเราเป็นอย่างของ Pal First Joy มาเรา CBRE ก็คือจะให้คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง
อืม
ให้ล็อกเกอร์เล็กๆหนึ่งอัน เก็บ stuff เล็กๆน้อยๆ
อืม
เราไม่มีตู้เก็บเอกสารแล้ว
อา ใช่ใช่ๆ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ๆ
demand พวกเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม
เพราะว่ารูปแบบการทำงานหรือว่าข้อมูลเนี่ยมันจะถูกการจัดเก็บเป็นในลักษณะของดิจิทัลมากขึ้น
อืม อืม
นะคะ พอ demand สูงตัวนี้ค่ะก็คือจะเป็น digital transformation ที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะแล้วก็รวมถึง
อืม อืม
policy ของรัฐเองก็อาจจะมีสนับสนุนอาจจะได้ยิน cloud first policy
อา ค่ะ เคยได้ยิน
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายค่ะก็คือจะเป็นในแง่ของกฎหมายค่ะ เช่นการสนับสนุนในเชิงของรัฐนะคะในในในรูปแบบของ บี โอ ไอ นะคะ Board of Investment
อา อา บ
สิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่เขาให้กับ Investor นะคะผ่านผ่าน
อืม
Instrument ของ บี โอ ไอ
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวการยกเว้นอากรขาเข้าภาษีขาเข้าของเครื่องจักรอุปกรณ์ เพราะว่า Data Center เนี่ยในการพัฒนาเนี่ยค่ะ
อืม
รูปแบบโครงสร้างหรือว่างานระบบในอาคารเนี่ยจะต้องส่วนใหญ่เป็นเครื่องจักรที่ import เข้ามาจากต่างประเทศ
อืม
นะคะแล้วก็การถือครองที่ดินด้วยค่ะ
อืม
Amazon Google ที่เราได้ข่าวกันเขาจะไปซื้อที่ดินอยู่ในโซน อี อี ซี ใช่ไหมคะที่เป็นของในนิคมอุตสาหกรรม
อา อืม
ซึ่งตรงนี้ค่ะก็คือจะเป็นสิทธิประโยชน์ที่ บี โอ ไอ พยายาม support investor เหล่านี้ในการเข้ามาลงทุนในประเทศไทยค่ะ
อืม ก็ถือว่าเป็นการดึงดูดอย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จากที่ฟังมา ห้า ปัจจัยนี้ก็ล้วนสำคัญหมดเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วไทยเราเองก็ offer ให้ได้ ก็ไม่แปลกใจที่เราอาจจะเห็นการเติบโตในตลาดของไทยมากขึ้นในธุรกิจ
ค่ะ
Data Center
ค่ะ
ค่ะ แล้วตัวผู้ประกอบการไทยล่ะคะพี่พึ่ง เรามีนักลงทุนรายใหญ่ที่เป็นผู้ประกอบการไทยใครบ้างคะ
อ่าโอเค Data Center เนี่ยต้องย้อนก่อนเป็นสองรูปแบบ
อืม
ถ้าเรา Data Center ไม่ใช่ของใหม่ทั้งหมด
อืม
แต่ว่าเดิมเนี่ยย้อนกลับไปเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่มี Data Center เป็นของตัวเอง ก็คือจะเป็นของ government
อืม
อ่า State Enterprise Internet Provider นะคะ อย่างเช่น เอ็น ที ที โอ ที True เอ ไอ เอสนะคะ
อา
แต่ว่าตอนนี้พอเอ่อจะเป็นในรูปแบบของ
ค่ะ
private investor ที่เขาเข้ามาลงทุน เจ วี partner กับ
อืม
Thai developer
อ๋อ
อ่าเข้ามาแล้วก็คือจะเห็นเห็นข่าวมากขึ้นนะคะ ก็คือในแง่ของเป็นการใช้เชิงพาณิชย์ละ ไม่ได้เป็นการใช้
อืม
support ของทาง government หรือว่าของ state enterprise เองนะคะ
อืม
ตัวอย่างก็คือสัญชาติเนี่ยหลากหลายมาก ๆ เลย พี่อาจจะเกริ่นไปก่อนละสิงคโปร์เข้ามาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆเนี่ยชาติที่เข้ามาลงทุนตอนนี้เยอะมากนะคะอ่าเริ่มก่อนคนที่มาแรกๆ
อืม
เอส ที ที นะคะ
อ่า
มา joint venture กับ Fraser Thailand นะคะ
อืม
มาทำมาทำ Data Center Equinix ค่ะ จากฝั่งยู
อืม
เอส นะมาแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ Evolution ค่ะ ตามข่าวนะคะ ก็คืออมา
อืม
joint venture partner กับ Central พัฒนานะคะ
อา ค่ะ
ตัว site น่าจะอยู่แถวๆสมุทรปราการ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ One Asia ค่ะ จากฝั่งฮ่องกงนะคะทางนี้ก็คือไป ไอ อี เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ไปโซน อี อี ซี
อืม
ไปโซน North Bangkok ปทุมธานี
อา
นะคะแล้วก็มี Middle East ก็มานะคะ Damac นะคะ Damac มาจากดูไบ
อืมหลากหลายมาก อืม
ค่ะ นอกจากนี้ก็คือมี Next ดี ซี ของออสเตรเลีย แล้วก็ Telehouse ของญี่ปุ่นด้วย
อืม
ค่ะ ก็กระจายกระจายมา
ค่อนข้างหลากหลายสัญชาติเนาะ
หลากหลายหลากหลายค่ะหลากหลายค่ะ
เริ่มมากันหมดแล้ว ค่ะก็ถือว่าเรามี supply เข้ามาอยู่เรื่อยๆแล้วก็น่าจะมีโอกาสเข้ามาอยู่เรื่อยๆเหมือนกันเนาะตลาดก็น่าจะได้เติบโตมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วในมุมมองของ ประเภทของ Data Center ล่ะคะเพราะว่าเรามีการแบ่งประเภทเนาะแบบมีสเกลแบบไหนรูปแบบแบบไหนเอ่อคำว่า Data Center แต่ละประเทศอะค่ะ ประเภทมีแบบไหนบ้างคะ
โอเค สามหลักใหญ่ๆจำง่ายๆเลยนะคะ
อืม
Hyperscale
อืม
Colocation
อืม
ค่ะ แล้วก็ Enterprise
อืมค่ะ
ค่ะ ซึ่ง Hyperscale เนี่ย definition ของเขาก็คือส่วนใหญ่จะใช้เป็นพวกแบบ Tech Company ใหญ่ๆ อย่างเช่น
อืม
Google Amazon
อืม
Microsoft ที่เขาต้องใช้เอง
อืม
ซึ่งเขาเป็น Tech Company อะค่ะ เขาต้องใช้เยอะมากอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็คือจะจะเป็นประเภท Hyperscale นะคะ
อืม
ประเภทที่สอง Colocation อ่ะอันนี้ก็คือจะ นักลงทุน private investor ที่พี่พึ่งกล่าวมาในข้อข้อก่อนหน้าค่ะ
อืม
จะมาในลงทุนในรูปแบบส่วนใหญ่จะมารูปแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
colocation
อ๋อ
colocation คืออะไรนึกถึงอย่างนี้ค่ะ อาคารสำนักงานหนึ่งแท่งนะคะ
อืม
เรามีหลาย ๆ ชั้นที่ให้ให้คนเช่าเก็บค่าเช่าใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
Data Center Colocation คือหนึ่งอาคารค่ะ เราจะมีการแบ่งให้เช่าจัดเก็บข้อมูล
อา
นะคะ เป็นเมกะวัตต์
อืมอือๆๆๆ
นะคะ ลักษณะเดียวกันในเรียกว่า colocation
อืม
ส่วน Enterprise เนี่ยก็คือจะเป็น in-house ค่ะ พัฒนาใช้เองของบริษัทที่เขาต้องมีการจัดเก็บพวกแบงค์ทั้งหลาย เขาก็จะมีมี
อืม
Data Center เล็กๆ ของเขาเอง
อืม
นะคะ ซึ่งก็คือแต่ว่าข้อเสียของแบบที่ สาม หรือว่า Enterprise เนี่ยก็คือจะค่าใช้จ่ายพัฒนา
อ๋อ
ตรงนี้ก็คือจะต้องดูแลเอง
อืมเข้าใจได้ค่ะแล้วเรื่องของ
ใช่ค่ะ
tier ล่ะคะพี่พึ่งเพราะว่าเข้าใจว่า Data Center เนี่ยมันมีหลาย tier เนาะอยากทราบนิดนึงว่าแต่ละ
ค่ะ
tier เนี่ยมัน classify กันยังไงอะค่ะ
โอเค
อืม
tier จริงๆมีสี่ tier ค่ะหนึ่งสองสามสี่
อืม
ถ้าปกติเวลาเราพูดว่าหนึ่ง หนึ่งเท่ากับดี ดีที่สุดใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้กลับกัน
อ๋อ
Data Center นี่ให้ให้สลับกัน สี่คือ the best
อืม อ๋อ See the best อื
สี่ คือ the best โอเค
ม
คือถ้าเมื่อกี้ถ้า หนึ่ง สอง สาม สี่อะค่ะ จับกลุ่มง่ายๆ พี่จับจับ หนึ่ง กับ สอง อยู่ด้วยกัน
อืม
และ สาม กับ สี่ อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
คือถ้าเป็นรูปแบบที่ สาม ที่เป็น Enterprise อะค่ะจะเป็น
อืม
หนึ่ง สอง คือจะเป็น Basic
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ว่าสาม
อืม
tier สาม กับ tier สี่อะค่ะ ก็คือจะเป็นในรูปแบบของ Co-location กับ Hyperscale
อืม
ก็คือจะมีการพัฒนาให้แบบมีเอ่อ quality มีรูปแบบการใช้งานที่ที่เหมาะสมที่มีประสิทธิภาพสูงสูงขึ้นสูงขึ้นทั้ง
อืม อืม
สาม และ สี่ นะคะ
อาค่ะ
ทีนี้ถามว่าประสิทธิภาพสูงขึ้น แล้วก็เอ่อ co-location หรือ hyperscale เนี่ยที่สร้างที่ต้องแบบ top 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 เลยสเปคสูงสูงจัดจัดหนักจัดเต็มจริงๆ
อืม อืม อืม
แล้วการแบ่ง tier เนี่ยก็คือมันจะมีปัจจัยที่ในการกำหนด tier อยู่
อืม
ซึ่งหลักๆ แล้วก็คือจะมีเรื่องของการใช้พลังงานนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัย
ค่ะ อา
การดูแลรักษา
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็การ management
อืม
สามารถมี action ถ้ามีอะไรกึกกึกกึกขึ้นมาเราจะ action ป้องเพื่อป้องกันข้อมูลของลูกค้าได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
ซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวที่เป็น classify tier หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ
อืม
พี่ต้องยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้ค่ะ พวกรักษาความปลอดภัยนะคะเอ่อ generator หรือว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ถ้าเรามองในแง่ของอาคารสูงอะค่ะ
อืม
สมมติว่ามีไฟฟ้าดับใช่ไหมคะ generator จะทำงาน
อืม
แต่ว่า generator เนี่ยของอาคารสูงหรือว่าอาคารใหญ่พิเศษอะค่ะ
ค่ะ อืม
เขาจะเซิร์ฟแค่บางส่วนของงานระบบหลักของอาคาร
อืม
ซึ่งแอร์จะดับ ลิฟต์อาจจะ support บางส่วนให้ให้แบบ transfer ลูกค้าลงมาที่ฟลอร์ใดฟลอร์หนึ่งใช่ไหมคะ ระบบไฟฟ้าแสงสว่างอาจจะมีแค่ทางบันไดหนีไฟ
อืม
นะคะ โอเค กลับกันหมดเลย Data Center สิ่งที่สำคัญคือ Data ต้องเก็บให้ได้ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น
อา ค่ะ
Generator หรือว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะ มันจะใหญ่
อืม
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟดับปึ้ง Generator ทำงานทุกอย่างเหมือนเดิม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็การเก็บข้อมูลเนี่ยก็คือมันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมคะเหมือนเราเปิดคอมพิวเตอร์ค่ะเซิร์ฟเวอร์มีความร้อน
อืม อืม
เพราะฉะนั้น chiller หรือว่าการทำให้แอร์ให้มันเย็นเนี่ยอันนี้ก็คือสำคัญเหมือนกันก็คือจะใหญ่
สำคัญ อืม
อันนี้ก็คือจะเป็นอีกข้อหนึ่งก็คือรักษาความปลอดภัยเรามองถึงอะไรคะขโมย
อา
ซี ซี ที วีเผื่อมี spark ไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
ซี ซี ที วี เนี่ยมีเป็นพันตัว
โอ้
เพราะว่าต้องแบบทุกมุมแบบ
เยอะมากค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยเราจ่ายเงิน
อืม
co-location เราไปอยู่เราต้องมั่นใจจริงๆ
อืม
ใช่ค่ะนี่ก็คือเป็นเป็นส่วนสำคัญว่า tier สาม tier สี่เป็นยังไง
อืมเข้าใจค่ะความมั่นใจของลูกค้าก็สำคัญเนาะสำคัญมากค่ะ
นะคะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วในมุมมองของ CBRE เองอะค่ะเรามีการเข้าไป involve กับธุรกิจ Data Center ยังไงบ้างคะ
โอเค โฟกัสเฉพาะทีม Valuation ก่อนละกันนะคะค่ะ
ได้ค่ะ
เมื่อกี้ที่มีเอ่ยชื่อทั้งที่เป็น Thai Developer แล้วก็
อืม
Data Center Operator จากต่างประเทศ Investor ที่เข้ามาลงทุนในเมืองไทย
อืม
เกินครึ่งที่เอ่ยชื่อมาค่ะ CBRE Valuation Team อะค่ะได้ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมทำให้ข้อมูลสนับสนุนในในเชิงของ valuation นะคะจริงๆ
อ๋อ
แล้วเราแบ่งเป็นสอง stage ค่ะ ก็คือ stage แรกเลยค่ะ acquire site อ่าโอเคลูกค้าก็
อืม
request land valuation นะคะสำหรับ acquisition purpose
อืม
ค่ะ stage สอง สร้างเสร็จแล้วซึ่งมาทำอะไรคะ
ค่ะ บัญชี
บันทึกบัญชีถูกต้องค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็คือ stage สองเนี่ยลูกค้าที่ Data Center ที่ operate แล้วในเมืองไทยนะคะ
อืม
ที่เราได้ info ก็คือทำสำหรับ financial reporting นะคะเป็น
อืม
annual basis ค่ะ
อืม
คือในเชิงของการประเมิน Data Center ค่ะพี่อยากจะให้ข้อมูลเพิ่ม คือเราไม่ได้มองแค่ที่ดินบวกอาคาร
อืม
เพราะว่า Data Center เนี่ยมันคือเป็น property ที่ generating income
อ่า
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันยกตัวอย่างสำนักงานอีกแล้ว เพราะว่าเข้าใจทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆตรงๆกัน
อืม อืม
สำนักงานหนึ่งแท่งเราซอยเป็นชั้นมาใช่ไหมคะแล้วก็ค่าเช่าเป็นพื้นที่เป็นบาทต่อตารางเมตรต่อเดือนถูกไหมคะ
อืม อืมอืมอืม
Data Center เหมือนกันนะคะ เราคิดเหมือนกัน income approach แต่ว่าใช้ในแง่ของเมกะวัตต์
อ่าค่ะ
หรือกิโลวัตต์ แปลว่า colocation เนี่ยบริษัท เอ บี ซี ใช้พื้นที่ใน cloud เท่าไหร่
อืม
ยังไงเราก็คือจะคิดค่าค่าค่าเช่า
อ่า ตาม
ข้อมูล
อืม
อ่าเราไม่ได้เป็นพื้นที่เป็นตารางเมตรนะคะ
อืม อืม
ซึ่งซึ่ง know how เหล่านี้ค่ะ จริงๆแล้วต้องต้องขอบคุณทีมที่เป็น Data Center Expertise นะคะของ
อืม
CBRE Regional ที่ช่วย support ค่ะเพราะว่าใหม่
อ๋อค่ะ
Data Center ใหม่ในบ้านเรา แต่ว่าไม่ได้ใหม่ในใน
อ่า
global level ใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็คือ leverage know how มาจาก colleague ค่ะ ทั้งจาก
อ่า
Japan team หรือว่า Singapore team
อืมก็ดีเนาะก็ถือเป็น
ค่ะ
Big Network ของเราเนาะได้รับความร่วมมือจากหลายๆ
ค่ะ ภาคส่วน
ภาคส่วนใช่ค่ะ <laughs> หลายๆทีมค่ะ
หลายๆทีมค่ะค่ะค่ะ
ก็ยังไงวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่พึ่งมากๆนะคะที่มาให้ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ Data Center ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยเนาะเป็นความรู้ที่เราควรจะรู้เนาะในสภาวะตลาดปัจจุบันที่ Data Center กำลังบูมมากเลยยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พึ่งมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะพอดแคสต์ของเราก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้วนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่มารับฟังความรู้ใหม่ๆของเราวันนี้นะคะ เกี่ยวกับธุรกิจ Data Center ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ